ไขบูหิวเข้าไปหาหมอเด้อเ <laughs> มนูนี่พี่น้องเขาด้ใส่สมุนไพรนะว่าซิงไข่หอมแดงมักเพชรกระเทียม มาได้เมนูปลาแดกอีกแตจกอันกระปุกปลาแดกล้วขึ้นยังบอกกระจกกระปุกปลาแดกนี่แหละกับต้มนไม้ที่เอาหามานะพี่น้องแต่พี่เยากำลังต้มอ,อยูน่นะจืดละละน้ำไม้ก็ได้ปลาแดกปลาสูตรแต่เสียบอันทอดปลาแดกทรงเครื่องยังไงเนี่ยเอด็ดแบบมือน,นั้นละเสียมป่านยังงอนนะือ สุดยอดมดเมียงมันเท่านั้นออจะไปล้างเดินเนี่ยล้างก่อนเนาะเพื่อลดความเค็มเพื่อนมันจะเค็มแพงงอ้ยน้ำไม้แตกอันนี้กระหลูแล้วละเมนูนมของซ่บแล้วละหาน้ำไม้มากระตุ้มกับถอดประแดกดยอันนี้นจืดแล้วน้ำไม้เพื่อต้มออันนี้เพื่อที่สามเลยเทน้ำทิ่มกับมาต้มเทน้ำทิ่มมาต้มาะว่าน้ำไม้ให้ป้านะเพื่อนนั้น ยักขมแห้งกว่าไม้อันท,ทั่วไป ขาดใบมะกรูดไหมเขาจะอันใช้เครื่องเนาะมีอันหอวชิกไข่มีหอมแดงแล้วกันมะพริกกระเทียมหอมแดงก็ใสให้มันสีเป็นสีม่วงหอมม่วงโอประเด็น ต้มโดนแล้วจืดเรียบร้อยน้อนแดนงมันกลับไปแก่งไปน้อยจะตอดปลาเด็กโอ้ยม่สุกวดนังกันสูวุ่นวายแม่บ่แม่หาย Kim nô mang là tên yêu kim nô nho mầm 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 นี่เราก็จะมาโรยแป้งนัวเพื่อให้มันเนื้อรับตาเด้อพี่น้องอันนี้ก่อนอ่ะเาก็จะมาอบไว้แบบนี้ đây là phi nông ơi không đuôi đi Đến ta xếp cho nó Xuyên hẹn lại lệ rồi Ủa, uống khỏi Úp, úp, úp มาเด้อพี่น้องอดประแดกสูงเครื่องต้มน้อไม้ซสบสุดอาหารบานเฮานั่งลงเบิง้งนั่งลงไปนั่งลงดีๆ <c ười> กินแล้วด้วยพี่น้องด้วยให้กินข้าวแล้วเนี่บอกฝั่งนะบอกขายหน้าขายตา <c ười> ให้กินข้าวแล้วแต่จักกวนคนกินข้าวนะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยหอมคักประเด็กแซบคับออหอมเครื่องสมุนไผ่แบบนี้เด้อพี่น้องแซ่บแซ่มบบึงงอมายก้อนอ่อนมึงเมึงมาน้องมาเลยมาเด้อแหน่งมันได้หนีน้อไม้เนะาะอ่อนแห้งน้อยก็ได้แต่เพียกก่อนพวกแกงแต่ไม่ได้แกงให้เบิร์นก็คือเ่าแกงหลายเท่าเนาะ แตามา่มันหลายแบ่งต้มแบ่งแกงหลายหฮงปาดประแดดก,ก็เจ็บอะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮ้อนขนาดอากาศกันพี่น้องเว้ยนี่แหละอากาศเปลี่ยนเมื่อหนึ่งฝนเมื่อหนึ่งฮ้อนอันคนกับเป็นไข้บรสบายหลายจักเก็บโคจักเป็นวัดเป็นไออ่ะเพียกกะเก็บโคกะก,ก็ว่าใครไครขึ้น,นแน่ละอากาศมันแบบนี้พี่น้องเว้ยเป็นวัดเป็นไอเป็นไข้กันพอให้ช่วงให้ซาเวอผูู้ได้ดกัน รักษาสุขภาพกันแน่พี่น้องฮ้อนคนพูดในฮ้อนกันเด้อเอาละพี่น้องอันนี้เป็นน่องไม้น้ำม,มันหมูกระแสบคูอกันพี่น้องน้อไม่ไหลกระแซบไปแบบหนึ่งแต่แต่ละน้ไม้แต่ละชนิดแสบแตกต,ต่างกันอันนี้กระแสบคูอกันมาเด้อพี่น้องข้าวมื <laughs> ้อติปแต่ละมันนี้ก็หอแต่ละใบก่อนนะัะพอาก็ไม่คิมหน้าสบายดี